เคสวัสดีครับ แล้วเราก็มาพบกับ Home Tour อีกแล้วนะครับผม ก็ครั้งนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับว่าเรามีการเติมอะไรไปในบ้านบ้างนะครับผมมาดูกันนะฮะเริ่มจากอันแรกนะครับ เราก็มีมุ้งจีบมาแล้วนะครับ ก็ทำให้ลม flow เข้ามาได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราบ้านหน้าบ้านเราทิศใต้ลมก็จะพัดเข้ามาตลอดนะครับผม ก็อันนี้ก็ไม่แพงเลยนะครับ เราได้ราคาดีมากเดี๋ยวเราให้contact เอาไว้เนาะอันเนี้ยมุ้งจีบเนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ 4,500 บาทเองนะครับนี่ เปิดได้สุดเลยนะครับผม แล้วก็คุณจะเห็นว่าเรามีน้อง digital door lock มาแล้วนะครับผม ซึ่ง digital door lock เนี่ยก็เป็นได้หลายระบบมากทั้งสแกนนิ้วใช้บัตรแตะใช้รหัสนะครับผมก็อันนี้ก็มาได้มาราคาเท่าใกล้ๆกันก็คือ 4,500 นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอติดมุ้งจีบก่อนนะฮะหลังจากมีมุ้งจีบมี digital door lock เราก็มี มุ้งลวดแล้วนะฮะทั้งหลังเลยนะครับ เราติดไปทั้งหลังนะครับ เป็นราคาเหมานะครับ อยู่ที่ 10,000 บาทเองนะครับ ก็ทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างบานนี้นะฮะเราก็มีนี่ครับ แล้วลมก็จะพัดมาตลอดเวลาเราเปิดระหว่างตอนช่วงเช้านี่คือแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับชุบเห็นไหม ก็เต็มบานสวยนะครับ มีเส้นคาดอะไรอย่างนี้นะครับ ผมแล้วก็นี่ก็มีนะครับ นี่ เรามีทุกจุดนะครับของบ้านนะครับ แล้วก็นี่ประมาณนี้ นะฮะ โอเค แล้วก็ไปที่ครัวนะครับ ครัวเนี่ยเราติดน้อง มุ้งเหมือนกันมุ้งลวดแต่เป็นบานเปิดนะครับ เพราะนี่เราแล้วก็เราเลือกให้กรอบเป็นสีขาวเพื่อจะได้ตรงกับกรอบประตูเดิมของเรานะครับ ก็จะดูแล้วเข้าคางเข้ากันไม่ได้แบบกระโดดออกมาเป็นสีดำนะฮะ โอเคแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้กันพวกจิ้งจกมาลงแมลงเข้ามานะครับก็มีตรงใต้ประตูนะครับนี่ก็มีนะครับนี่มุ้งจีบของเราเอ้ยไม่ใช่มุ้งลวดของเรานะครับ นี่ฮะข้างบนก็มีนะครับ เราก็ติดไปหมดเลยไปดูข้างบนกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะมี item เพิ่มอีกอันนึงที่ข้างบนด้วยนะครับ ตรงบันไดเราก็ติดนะครับ เพื่อให้ลม flow หน้าบ้านทิศใต้เราเข้ามานะฮะ สวยงาม อันนี้เราเลือกสีดำนะครับ เพราะว่ากระจกเราเป็นสีดำ นี่ฮะตรงนี้เราก็มีตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีเราก็ทำเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราจะถามว่าตรงนี้จะไปเป็นที่ทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงโซฟาตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานด้านข้างนะฮะแล้วก็ item ใหม่ของเราก็คืออันนี้นี่เองนะครับ ชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็มีตู้ข้างบนไว้ใส่ของนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่อ้วนกับพี่สวัสดิ์เหมือนเดิมนะครับ จากร้าน S Build Furniture นะครับ ที่ Built-in ให้เราสวยงามขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็น soft lock ด้วยนะครับไอ้ soft close ด้วยนะครับ นี่นะฮะ อย่างสวยงามนะครับ นี่ ชึบ นะครับข้างบนก็วางของได้นะฮะแล้วก็ข้างล่างนะครับก็มีเก๊ะ นะครับ
แข็งแรง
แข็งแรงทนทานครับ
สวยงาม
ถูกต้องครับสวยงามแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยครับในราคาเพียงแค่15,000
อืม
บาทเท่านั้นนะครับอันนี้เรายอมบิ้วเลยเพราะว่าหนึ่งคือข้างบนเราได้ชั้นเชลฟ์ที่ใหญ่กว่าที่เราได้มานะครับค่อนข้างกว้างมากนะครับแล้วก็เป็น soft close ด้วยนะครับผมแล้วก็สีที่เราชอบคือเราอยากได้สีขาวล้วนแล้วก็พี่สวัสดิ์กับพี่อ้วนก็ทำให้เราได้แบบตามตั้งใจตอบโจทย์เราใช่ครับผม
ตอบโจทย์ เดี๋ยวจะมีทีวีมานะครับอ่ะ
ถูกนี่ก็จะมีทีวีปริ้งออกมาแต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้อีกทีนึงอันนี้ก็จะเป็นมุ้งลวดอีกนะครับในห้องนอนก็จะมีทุกห้องนอนเลยนะครับนี่ก็เป็นมุ้งลวดนะครับ
มุ้งลวด
นี่ นะฮะ โอเคเอ๊ะมีเหมือนจะมีบางท่านถามมาเนาะว่าดีบ้านเรา มีนี่นะครับตัวรั้วที่สูงกว่าบ้านคนอื่นเขาเพราะว่าเขาไว้กันระหว่างบ้านเรากับโรงงานให้นะครับผมก็ดีครับทำให้เรามี private เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็ จริงๆห้องน้ำก็มีมุ้งลวดนะเปิดให้ดู
บนล่างเหมือนกัน
ใช่ข้างบนนะครับนี่ ข้างล่างก็มีเหมือนกันเราใส่มุ้งลวดทั้งหมดเพื่อไว้เราอากาศมันโฟลได้ถ่ายเทนะครับไม่อับชื้นนะครับ แล้วก็ไปที่ห้องนอนนะครับแล้วก็มีมุ้งลวดเหมือนกันนะครับ นี่ชุบ
เต็มบานนะเขาเรียกว่าเต็มบานไหมหรือว่า
ใช่แบบเต็มบานเลื่อนนะครับ
อืม
นี่ฮะทั้งหมดนี้เลยเราก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับแค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับบอก 1,000 บาท 10,000 บาทนะครับราคาเหมานะฮะก็โอเคมากแล้วก็ได้แบบตอนนั้นเราเปิดทั้งหลังเนาะก็รู้สึกว่าลมพัดมาดีแล้วก็ไม่ร้อนนะครับผมแล้วก็ ด้วยแบบหน้าบ้านเราทิศใต้ด้วยเนาะลมก็เลยโฟดีครับผมก็วันนี้เราก็มาอัปเดตไปเท่านี้เดี๋ยวอาจจะมีอะไรไปอัปเดตเพิ่มเติมต่อไปยังไงติดตามชมในช่องเรานะครับว่าเราจะมีอะไรอัปเดตไปใน home tour ของเราต่อในหมู่บ้านเราด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับบ๊ายบาย